สวัสดีครับชาว Seven Knights 2ทุกคนครับก็วันนี้กับผมbigYOU นะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนผมมาสู้กับบอสนะครับผมที่เก่งที่สุดนะครับในเรื่องนี้แล้วก็เป็นบอสที่เลือดเยอะที่สุดด้วยแถมยังเป็นบอสที่ เป็นอะไรที่แปลกตามากๆเลยคือมันเหมือนบังคับแบบเน้น codex สูงๆเลยและก็เน้นสัตว์เทพเยอะๆถ้าใครที่มีสัตว์เทพแบบผมบอกเลยว่าเหนื่อยนะคือต่อให้คุณไม่มีสัตว์เทพแต่ว่า codex คุณต้องแน่นแบบมากๆเลยนะคือถ้า codex แบบประมาณ 6,000 เนี่ยผมคิดว่าไม่ผ่านนะขนาดผมแบบยังลากเลือดเลยขนาดมีสัตว์เทพนะโอ้โห ก็วันนี้ผมก็จะต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นทีมมาตรฐานใครหลายคนเลยที่ใช้ผ่านคอนเทนต์แบบสบายๆอ่ะตอนนี้มันก็มีเรเชลมาแล้วใครที่มีเรเชลเนี่ยก็สามารถใช้แทนเดียนาได้แล้วนะผมก็แนะนำเป็นเรเชลแล้วกันเพราะว่า damage ของเรเชลนั้นพึ่งพาได้จริงๆครับอันนี้ผมไปดูคลิปของ พวกช่องอื่นมาละช่องอื่นเขาก็อาจจะแบบลงนู่นลงนี่บ้างไงแต่ว่าผมก็ไปศึกษาเซิร์ฟเกาหลีบ้างนะว่าเรเชลตัวนี้มันทำอะไรได้ใช่ไหมแต่ผมไปดูมาเฮ้ย damage เรเชลเยอะนะเนี่ยไม่ธรรมดา ถ้าผมจัด tier list ใช่ไหมคือตอนนี้เรเชลอ่ะอาจอยู่ tier สูงเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันลง arena ได้ลงทั้ง เนื้อเรื่องได้เคลียร์คอนเทนต์ PVE ได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้ก็แล้วแต่ตามสถานการณ์กันไปอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ทีที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะมีการครับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะอีวานผมจะใช้ของเป็นป้องกันนะและก็ใช้เป็นนะครับผม3ตีลดเกรดนะ คือเรเชลอ่ะถ้าคุณผู้ชมมีนะไม่จำเป็นต้องใส่ครับเพราะว่าตัวเธอนะครับผมมีเรื่องการลดเกรดให้ทีมด้วย หมายถึงว่าตัวเองตีลดเกรด มันอยู่ใน skill หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมหาเอานะ เนี่ยครับ passive ต่อเนื่อง คือถ้าผมเทียบกับที่ผมใส่ลดเกรดไป3อันเนี่ย กับเรเชลที่มี passive ในตัวเองเนี่ยผมว่าดีกว่าถ้าคุณผู้ชมยิ่ง up level สูงๆเนี่ยเรเชลจะตีลดเกรดแบบโอ้โหแบบหนักหน่วงมากคือบอสตัวนั้นน่ะแป๊บเดียวครับผมเราได้ขัดบอสเลย คือการขัดบอสรอบนี้เราไม่ได้กด skill เองนะเราจะต้องตีลดเกรดมันก่อนเพื่อให้เรานั้นขัดบอสได้แค่นั้นแหละครับ ซึ่งผมไม่มีเรเชลแต่ผมก็ใช้เป็นอีวานแทนได้ คือผมรับได้แบบสบายครับ Codex ผมประมาณ 1,800 นะ Defense ส่วน Attack ก็เกิน 7,000 แล้ว ส่วน HP ก็ใกล้ 20,000 แล้วเหมือนกัน ส่วนเดียนาผมเน้นเป็น build นี่นะครับผม เซต Orochi เลย 5 เซต ผมไม่เล่นเซตผสมนะของคาตาท็อปเพราะมันยังไม่ขัดแสง และเอฟเฟกที่มันได้มันก็ไม่ได้คุ้มค่าราคาเกินไป ที่ผมจะต้องเล่นเซตผสมเลยสักนิด ผมก็เลยแบบเล่นเป็นเซต Orochi ล้วนๆเลย ส่วนเดโลเนี่ย ผมเน้นเป็นลด cooldown ทุกคน ใครที่มีลด cooldown เยอะก็ใส่ให้เดโลนไป เพราะว่า skill นั้นมันจะได้วนมาทันครับ ไอ้ skill ลด damage ฝั่งตรงข้าม เพื่อที่จะเราจะโดน skill บอสเบาลงครับ แค่นั้นแหละ ใส่นี้ด้วยครับผม ต่างหูคริส ลดอีก 15% ก็เท่ากับว่าตอนนี้เดโลนผมจะลดได้ประมาณนะครับผม 50% เลยนะ คือตอนนี้เกมอ่ะลดได้สูงสุด 50% เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม อันนี้แค่ในเกมนะ หรือว่าในคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย มันลดไม่เกิน 50 หรอก 60 ไม่มีทางถึง แค่นั้นแหละ แล้วก็พีเน่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาก ผมไม่ได้ใส่นี่ด้วยนะ ของรัก เพราะผมรู้ใส่อะไรดีอ่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่งงครับว่าผมใกล้ได้สัตว์เทพหรือยังเหรอ ก็ประมาณนี้แหละครับ 3-3 แล้วอ่ะ ผมคิดว่าปีนี้ผมได้ อยู่ที่ว่าจะได้ตัวอะไรครับ ถ้ามันเอาคารัมเข้าก่อน ผมก็มีโอกาสที่จะลุ้นได้เหมือนกัน คือสัตว์เทพอ่ะ เราได้อะไรก็ได้ครับ ผมไม่ซีเรียส แค่นั้นแหละ ก็ถือว่าวันนี้ประมาณนี้นะครับ ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันดีเกมดีกว่านะครับ ไป อันนี้ก็มาซีรีส์ผมนะครับ ไปลุยๆกับ Let's go เลยครับ ไป
I choose you.
I won't let go.
I'll bring you death. Die!
I won't let go. I'll protect everybody.
I'll bring you death.
I won't
I'll bring you death.
I'll protect everybody.
I'll bring you death.
I won't let go. I'll protect everybody. I won't let go.
I'll bring you death. I choose you.
I'll protect everybody. I won't let go.
I'll bring you death.
I'll protect everybody!
I won't I'll bring you death.
I won't let go.
I'll bring you death.
I won't let go.
I'll bring you death. Don't get in my way. Don't get in my way.
I'll protect everybody! I won't let
I'll bring you death. I'll bring you death.
I won't let go.
Don't get in my way. I'll bring you death. Die.
I won't let go.
I'll bring you death.
Everybody!
Don't get in my way. Don't get in my way.
I won't let go.
I'll bring you death.
I'll protect everybody! I won't let go.
I'll bring you death.
Everybody! I won't let go.
I'll bring you death.
I'll protect everybody!
I'll bring you death.
I won't let go. I'll protect everybody!
I'll bring you death.
I won't let go.
I'll bring you death.
Protect everybody! I won't let go.
I'll bring you death.
I'll protect everybody! I won't let go.
I'll bring you death.
I won't
I'll bring you death. Don't get in my way. Die. I'll bring you death.
I won't let go. Everybody!
I'll bring you death.
I won't let go. I'll protect everybody!
I'll bring you death.
I won't.